สุขสบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกๆท่านภายในประเทศหรือต่างประเทศอยู่ดีมีแฮงทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี FC อาเต้แม่ใหญ่เขียวอยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนทุกๆท่านพี่น้องเอ้ย มาพบพ้อแม่ใหญ่เขียวอีกแล้ว คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย ตื่นตามาแจ้งแสงอรุณมื้อใหม่พี่น้องเอ้ย แดดหาก็เริ่มขึ้น แดดสีอุ่นๆพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เขียวมาพิงแดดมีแฮงออกไปยาวๆพี่น้องเอ้ย อากาศหนาวเยือกเย็นขนาด แม่ใหญ่เขียวก็ถ่ายรอบๆไปพี่น้องเอ้ย เขตบริเวณเฮือนซานแม่ใหญ่เขียวเนาะ ชมวิวทิวธรรมชาตินำแม่ใหญ่เขียวเด้อพี่น้องเด้อ รักษาสุขภาพช่วยกันพี่น้องเอ้ย เขตตามถนนหนทาง เฮือนซานบ้านซองแม่ใหญ่เขียว แม่ใหญ่เขียวบ่ได้ไปไส ก็บ่พาให้เบื่อให้หน่ายแม่ใหญ่เขียวเด้อพี่น้องเด้อ การไปมาหาสู่บ้านเฮาก็สะดวกสบายแล้ว แล้วข้าวแล้วน้ำเนาะ เป็นแต่ดู ฤดูหนาวเป็นยามแล้งบ้านแม่ใหญ่เขียว ขี้ฝุ่นไงง่องกุ้มๆอยู่พี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นแม่ใหญ่เขียวก็สิย่างขึ้นไปหาหลานอยู่เทิงเฮือนเนาะ แม่ใหญ่เขียวหาก็มาแต่ทำบุญตักบาตรหยาดน้ำพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เขียวบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ฟ้าวพังแน่เช้าลุกกะบ่เดิกปานใด หนาวแฮงจังพี่น้องเอ้ย แล้วฟ้าวพังแล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งลงตักบาตรหยาดน้ำ อันนั้นคือมาถึงเฮือนหาหลานชายเนาะ
อย่าเลยกินข้าว ไปพี่น้องมาเลิกกินข้าวเช้านำกัน
ข้าวนำกันนำสะโพนเด้อพี่น้องเอ้ยพี่เลี้ยงอาเต้เนาะเอื้อยเพิ่น กับอาเต้กินข้าวเนาะเบิ่งมีหยังแหน่ลูกโอ้ย ป่นบ่ ป่นนกหนึ่งผักทอดไข่ แจ่วกะหมากอันบวบซองหน่วยเนาะแม่ใหญ่เกี้ยวนี่กินมาแต่วัดแต่พี่น้องเอ้ย หลังจากมาเบิ่งพระเอกกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ล่ะเอ้ยห้อง พ่อแม่พี่น้องกินข้าวแม่ลูกละ เอาห้องลูก เบิ่งดูเพิ่นกินอัวได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮียนกินเองพี่น้องเอ้ย ที่เขาเอาน้ำอาเตเด้อ เสบๆเด้อพี่น้องเอ้ย
ปลาลุง
โดยขอบใจหลายๆลูก
กับปลาไหล
ห้องปลาลุงกินข้าวซะลูกล่ะ
มากินข้าวน้ำใต้เด้อ
เต้กินข้าวกับหยัง
กับเอือ
โดย ปลาลุงเอ้ย สอนแม่ใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ยบ่ทันรู้จักหยัง ข้าวน้ำเตะอาเตะหน่อยเด้อ ขอบคุณทุกๆท่านเด้อพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาชมช่องอาเตะแม่ใหญ่เขียวให้อยู่ดีแม่งอยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่านพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกๆวันพี่น้องเอ้ยทักคอมเมนต์เข้ามาแม่ใหญ่เขียวแม่ใหญ่เขียวก็ดีใจนำนะพี่น้องเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงทุกๆท่านพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นกินข้าวกับเอื้อยเพิ่น
น้ำใต้เด้อ
เพิ่นฮ้องมากินน้ำเตะเด้อพี่น้องเอ้ย
เบิ้ล พี่บาทต้นเนี่ย
มันสิหัก เอา เอาตัวนี้
ให้เพิ่นเฮียนกินเองพี่น้องเอ้ยเปื้อเปื้อนกะยาเห็นได้เปื้อเปื้อนกะล้างให้ เฮ็ดเองกินเอง
นี่
กินงามๆลูกหล่ะกินงามๆลูกเด้ออย่าดื้อลูกหล่ะ
แล้วจะเห็นจังซั่น
มาส้มเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นกินข้าว เพิ่นสิกินฮอดขันใดเนาะ
พี่
ไปเลย
ได้เลิกกินกัน
ไปกินข้าวแลนมาหาสไลเดอร์อีกพี่น้องเอ้ย อาอีเนาะเพิ่นบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยทันได้มามื้อนี้เนาะบ่ทันมาหาน้องได้นี่เนาะ จักเพิ่นไปไสบ่ทันได้ฮ้องหาหลานซ้ำ มีแต่น้องเพิ่นลิ้นผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ลาบ่อยากไปโรงเรียนบ่ลูกฮะ
ไป
ไปกับวันจันทร์พุ่นแหล้วลูกเอ้ย ไอ้อีน้อยไปไสคือบ่เห็นห้องหาอ้ายลูก ห้องหาอ้ายซะลูก ไอ้อีน้อยไปหลินทางใดเนาะ บ่เห็นมาหลินนำน้องเนาะ ห้องหาอ้ายนี่แม่ บ่จักพูดจักผุนพี่น้องเอ้ยถมอึกกระทึกหนึ่งน้อง
แม่
เบิ่งดูพี่น้องนะ
นอน
อาทิตย์ลูกละอาทิตย์จะให้แม่อยู่ยังอาทิตย์ครึ่งครึ่งครึ่ง สิพาลงนี่แหละพี่น้องเอ้ย โหลดเพิ่นมาสังเกตนำกันพี่น้อง ตีนโหลดเพิ่นสี่สามตีนเนาะทางหลังนี่เนาะ มันตีนหนึ่งแล้วมันออกพี่น้องเอ้ยเพิ่นขี่เมื่อวานนี่ เพิ่นละครึ่งบ่แพ้ พ่อใหญ่บ่ทันหันให้ใส่ให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย จากนั้นก็กินข้าวแล้วนี่แหละมากินน้ำเนาะพี่น้องเนาะ หล่าสิไปไสลูกมื้อนี้เว้าให้แม่ฟังดู ห หล่าสิไปไส ตามภาษาเด็กๆพี่น้องเอ้ย มาหนนี้มีใหญ่เขียวสิโพสต์คลิปไว้นี่ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอติมีใหญ่เขียวให้เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจสู้ๆต่อไปพี่น้องเอ้ย <coughs> ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อท้ายสุดขออวยชัยให้พร คุณศรีพระรัตนตรัยแก้วทั้งสามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลก จงบันดลบันดาลปกปักรักษาครอบครัวของพวกท่านจงอยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนรุ่งเรืองสุขกายสุขใจด้วยเถินสาธุสบายดีบ๊ายบาย